ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้จัด Civic FC EL นะคะ มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่เป็นสายสปอร์ตนะคะ จัดให้แล้วนะคะ สีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ เครื่อง พันแปดร้อย ซีซี iVTEC นั่นเองค่ะ กระจังหน้าโครเมียม H เท่ๆ แบบนี้เลย ไฟหน้า Daylight Projector ให้ครบชุดนะคะ รวมถึงตัดหมอกด้านล่างด้วย จะบอกว่ารถเพิ่งเข้าทุกคน เข้าปุ๊บก็รีวิวให้ดูก่อนเลยว่าเนี่ยคือรถที่คัดมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บความหล่อให้นะคะ ขัดเคลือบสีทำสปาให้นี่ค่ะล้อเดิมศูนย์ค่ะ เป็นล้อ two-tone สลับอลลอยนั่นเองนะคะ นี่ต้องพูดว่าเป็นล้ออลลอยสลับ two-tone นะนะคะ เป็นยางคุณภาพดี Maxxis นั่นเองค่ะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกค่ะ และตัว Civic FC EL นะคะเขาก็จะมีมือจับโครเมียมแบบนี้เลย กันสาดนะคะมีมาให้ด้วยนะคะ และกรอบหน้าต่างก็ตรงรุ่น อี แอล เลยคือกรอบหน้าต่างโครเมียมนั่นเองค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะก็เป็นรถทรงสปอร์ตนะคะเท่ๆเรียบหรูนะคะ เข้าด้วยกันเลยนะคะ เครื่อง พันแปดร้อย ซีซี สีขาวมุกค่ะ ด้านหลังมาพร้อมกับสปอยเลอร์ให้ นี่ค่ะ มีกล้องด้านหลังให้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ ไฟเข้ามุมตัว C สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในห้องสัมภาระเพื่อนๆค่ะนี่จะได้นะคะ พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างมากนะคะ แผ่นรองยางนะคะยางอะไหล่นะคะ ทุกอย่างเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ครบเลย ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับที่นั่งผู้โดยสารภายในเป็นยังไง นี่ทุกคน คือรถสะอาดมาก นี่คือเพิ่งเข้านะเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนนะคะ ไอเราก็กล้ารีวิวซะด้วยสิ อ่ะ ให้ดูกันแบบเห็นเห็นแบบจริงใจเลยนะคะ จะบอกว่ารถที่ร้านนะคะ สวยตรงปก นี่ค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ที่พักแขนที่วางแก้วนะคะ พรมยางปูให้หมดภายในรถคือกว้างมากๆเลยค่ะ นี่นะคะที่นั่งคนขับก็จะได้เบาะนะคะที่เป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันเลยนะคะ บรรยากาศก็เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านค่ะ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้า ขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะทุกคน ตัว อี แอล นะคะ ปี สิบเจ็ด ไมล์วิ่งไป หนึ่งหกสองสี่ห้าเจ็ด นะคะ ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้ถึง สอง ดอกแบบนี้เลย สวยแอร์เย็นมากทุกคน นะคะ แอร์ฉ่ำๆเลยนะ ได้พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังนะคะ มี Cruise Control ให้นะคะ รับสายวางสาย speaker ให้ได้ โอ้โหนะคะ ทุกอย่างครบครันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตรงกลางนะคะ คอนโซลก็ดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบนี้มาให้ช่องแอร์นี่คือใหญ่มาก ขึ้นมาแอร์เย็นเร็วมากทุกคน ปรับแอร์ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ กดปุ่ม Climate นะคะ แล้วก็สามารถปรับแอร์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสที่หน้าจอทัชสกรีนได้เลยค่ะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ให้หมดเลยนะคะ เมนูต่างๆอยู่ตรงนี้แล้ว ปรับใช้กันได้เลยนะจ๊ะ มาดูกล้องหลังกันดีกว่า นี่นะคะ กล้องด้านหลังมาพร้อมกับเลนส์นำสายตาคมชัดแบบนี้เลย เบรกมือนะคะ อยู่นี่ เบรกโฮอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี Econ Mode ด้วยนะคะ นี่นะคะ ที่พักแขน ที่วางแก้วนะคะ ภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้นะคะ ไฟก็ดูเรียบง่ายแบบนี้เลยนะคะ ม่านบังแดดก็มีกระจกในตัวแบบนี้ให้ บรรยากาศคันนี้เป็นยังไงทุกคน สวยมาก รถหอมจังเลยอะชอบจังเลยอะรถหอมๆอะทุกคน เพดานคือสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ ถ้าใครเป็นสายสปอร์ตนะคะ แนะนำเลย ประหยัดไปหลายแสนเลยทุกคน คันนี้เป็น Civic FC EL หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ วันนี้กับราคาพิเศษเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง แปดพัน แปดพัน กว่าบาททุกคนนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวพลอยลงไปให้ข้างล่างคลิปนะคะ จะมีข้อมูลการผ่อนใดๆนะคะ ให้และโปรโมชั่นค่ะ ฟรีขั้นเดินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรพิมพ์บอกกันหน่อยนะคะ ส่วนใครที่อยากได้รถแล้วติดต่อช่องทางนะคะ ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ